สวัสดีครับ เอฟซีครับ ผมก็อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าแล้วครับ สาวหน่อยบ่าวหมู มื้อนี้บ่ได้กรีดยาง เอฟซี เก็บยางแต่มื้อวานแล้วครับ รอไปขายมื้อนี้ เลยเข้าป่ากัน บ่อยากพากย์ดอก เอฟซี เสียงเว้าเมื่อยๆ นี่ ผมย่างมาประมาณห้าล็อกหกล็อกแล้วครับ เอา
สองดอก
สาวน้อย เห็ดปวกตาบเก่าละ เอฟซี โอ้ย สวยสิพ้อครับ แต่ว่าได้อยู่ในกะต่านั่นสองดอกอะละ เอฟซี มันบ่เป็นตาถ่ายครับ มาเจอดอกนี่มันงามครับ ก็เลยสิถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง โอ้ เมื่อย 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 มาตั้งแต่ตี 4:40 ครับ เอฟซี คนเต็มป่า ผมนึกว่าแต่คนน้อย ว่าแม่นหลายกว่ายามมื้อเว็นอีก
มันกำลังสิแทง
เห็ดกำลังสิเริ่มออกอีกครับ
เห็ดกำลังสิออกส่ำนี้ล่ะนี่ กำลังสิแทงมันนี่
อุ้ยเนาะ มันก็ประทับใจจังซี่แหละ เอฟซี
มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกตาบ
<laughs>
คนหลายก็ซ่ามแต่ก็ม่วน
ผมบ่อยากพากย์ ผมย่างอยู่ขาล้า
เออ
เอ้า ดอกแรกหมานมาแล้วล่ะ ถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่ง เดี๋ยวคงมีดอกต่อไปครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับ เอฟซีครับ กะต่อเนื่อง เอฟซี ตั้งใจทีแรกว่าสิมาหาเห็ดปวกตาบมาแล้วครับ เนี่ยมา มันบ่ออกครับ มีน้อย ก็เลยสิถ่ายคลิปวิดีโอแบบเห็ดรวมให้เอฟซีเบิ่ง สาวหน่อยครับ เป็นคนพ้อครับ เห็ดเขาไข่ดอกบักใหญ่ เอฟซีเอ้ย ดอกงามๆ ครับ อุ้ย สุดยอดอีหลี เอฟซี เปลี่ยนแผนกะทันหันก่อนครับสาวหน่อย เก็บเห็ดไข่นี่ละ ไปป่นซะก่อน โอ้โห โอ้ หอม เอฟซี สุดยอดเลยครับ อุ้ย เดี๋ยวติดตามมาต่อ เอฟซี ขันหมานครับผม มา เอฟซี หมานต่อเนื่องครับสาวหน่อย เห็ดปวกตาบครับเที่ยวนี้ มาแม่น้อย มาขุดแม่ เสียเวลา เฮาสิได้ย่างเฝ้าหา <coughs> หลังจากได้เห็ดไอ้เขาไข่ เอฟซี ก็มาได้เห็ดปวกตาบสาวหน่อยพ้อครับ
กำลังโผล่
เห็ดกำลังโผล่จากดิน เอฟซีเอ้ย ถึงว่าพากันย่างอย่างใดก็บ่เห็นเห็ด เห็ดสิออกมื้อนี้ล่ะ เอฟซี
มันบ่บาน
บัดนี้ก็สิไปบานให้ซุมเขามาไต่ช่วง 2 ทุ่มพุ้นล่ะ บัดนี้ ได้กัน
โอ้ย
นี่ครับ กะยามันแหละ ได้ยาวเติบละตัว อุ้ย ประทับใจ เอฟซี นี่ครับ หลังจากได้เห็ดปวก ไอ้เห็ดเขาไข่ครับ
มื้อนี้เห็ดรวม
เดี๋ยวบ่ทันได้ถ่ายอยู่ เอามือลงนะ สาวหน่อยนี่มักคัก มาโชว์นำกันเบิ่งนั่น กับเห็ดอันนี้ เห็ดเขาไข่แม่น้อย ถือเห็ดเขาไข่ดอกอันหนึ่ง เออ นั่นละ เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สุดยอด เดี๋ยวมาหากันต่อครับ เอฟซี ครับ กะหมานต่อเนื่องครับ เอฟซี หลังจากได้เห็ดปวกตาบ สาวหน่อยพ้อว่าหันครับ ดอกนี้เป็นบ่าวหมูพ้อครับ เอฟซี นี่ครับ ถนน เอฟซี เกิดอยู่ข้างทางเลย นี่ ให้เอิ้นสาวหน่อยมาขุดแล้ว เอฟซี
นี่กำลังตูม
เห็ดตูมครับ เห็ดงามๆ เห็ดตลาดอีกแล้ว เอฟซี เอ้ย ทีแรกผมนึกว่าแต่บ่แม่นแน่ เบิ่งนึกว่าแต่ใบไม้ เอฟซี เอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆ ห้วย เห็ดตัวนี้
เห็ดดงมันจะบ่ค่อยขายาว
ขายาวอยู่ แต่ว่าขาน้อย คล้ายๆ เห็ดปวกฟานไหม เห็นบ่
เห็ดดงมันเป็นสี
มันสิต่อลง หม่องนี้มันสิอ้วน เอฟซี แล้วมันก็สิต่อลงครับ คันเข้ามาในดงลึกๆ ครับ เอฟซี
เห็ดตัน
เดี๋ยวมาหากันต่อครับ เอฟซี ครับ มันหมานครับ สรุปคลิป เอฟซี เอ้ย บ่หมานครับ ออกมา บ่แม่นแนว บ่แม่นทางของสาวหน่อยบ่าวหมูแล้ว ออกมาไต่เห็ดนี่ นี่แหละครับผลงาน แต่ไคอยู่ได้ดอกตูมๆ ครับ หนึ่ง สอง สาม ได้สามดอกนี่แหละครับ ที่ได้ถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่ง สี่ดอกกับเห็ดเขาไข่ เอฟซี โอ้ย ย่างคักย่างแน่มื้อนี้ เมื่อยแอแลครับ แต่แม่นบ่คือคัก สองดอกก่อนหน้านั้นบ่ได้ถ่าย เอฟซี มาถ่ายดอกนี้ครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ เมื่อยหลาย เอฟซี ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ฝากเอฟซีแฟนคลับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้แน่ สาวหน่อยยิ้มบ่ออกเลยมื้อนี้ <laughs> จักสิว่าจั่งใดครับ มันบ่คือเนาะ คนหลายครับ ว่ามาเดิกแล้วก็ยังบ่ทันคนอยู่ คนไต่เห็ดว่าแม่น โอ้ย คักหลาย เอฟซี เอ้ย คนไต่เห็ดผมก็จักสิว่าจั่งใด หลายคักหลายแน่ เอฟซี จนบ่คำสิเว้าครับ ป่าใดก็มีแต่ฮอยตีนย่างไปก่อน สุดท้ายก็ฝากไว้ส่ำนี้ละ เอฟซี ติดตามมาต่อครับ กันจั่งใดเนาะ อย่าลืมช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟซี เด้อ สุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ